เกิดอะไรขึ้นชาคริตใจหาย รีบหามเมียเข้าห้องฉุกเฉินค่ะ หลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับชาคริตแย้มนามเป็นนักแสดงและพิธีกรชาวไทย มีผลงานสร้างชื่อเสียง จากซิทคอมเรื่องเป็นต่อ และได้สมรสกับแอนภัทธิรา ซึ่งได้แต่งงานมาด้วยกัน 3 ปีแล้ว พร้อมกับมีแก้วตาดวงใจอย่างน้องโพ เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆกันเลยทีเดียวค่ะล่าสุดเมื่อชาคริตได้ออกมาโพสต์ภาพภรรยาขณะนอนแอดมิทที่โรงพยาบาลโดยระบุข้อความว่าเกือบไปแล้วครับอดทนปวดท้องจนไส้ติ่งแตก ขอบคุณทีมคุณหมอและพยาบาลโรงพยาบาลนวเวชที่ช่วยฉุกเฉินได้ท่วงทันที และขอบคุณประกันสุขภาพดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายและการเคลมประกันครับ ดูแลสุขภาพกันด้วย ใครปวดท้องอย่าชะล่าบางครั้งไม่ใช่โรคกระเพาะเบาๆอย่างที่เราคิดและต้องขอโทษ งานที่รับคู่กับแอนไว้ก็ต้องยกเลิกกระทันหันด้วยนะครับ เหล่าแฟนคลับที่ติดตามแห่เข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากค่ะ ในที่สุดแอนภัทธิราก็ได้เข้ารับการรักษาอย่างปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว